วันนี้มางานบุญกฐินนะครับ ที่วัดบรมวาสนะครับ หมู่บ้านกุดกั้งตำบลขนวนอำเภอหนองนาคำ จังหวัดขอนแก่นนะครับ ก็ผมกับ ผู้สนับสนุนอย่างเป็นทางการมาจัดโรงทาน นะครับ ที่หมู่บ้านนะครับ วันนี้ก็เอามีกรอบนะครับ แล้วก็ ขนม เขาเรียกขนมอะไรนะเนี่ย
ตาลรวย
ขนมลูกตาลนะครับ มาร่วมเป็นโรงทานนะครับทำโรงทานนะครับ วันนี้ก็ทอดกฐินเพื่อที่จะสร้าง โบสถ์นะครับ โบสถ์ อันนี้นะครับ ก็ยังไม่แล้วเสร็จนะครับ โบสถ์ใหญ่ๆนะครับ หมู่บ้านมีครัวเรือนอยู่ 50 ครัวเรือนครับแต่สร้างโบสถ์ใหญ่มากนะครับ ก็มีเพื่อนๆนะครับในหมู่บ้านนะครับ แล้วก็ หมู่บ้านใกล้เคียงมาช่วย ทำ โรงทานนะครับ นี่ครับ แซนด์วิชน่ากินมากนะครับ ก็มีหลายท่านหลายโรงทานยังมาไม่ถึงนะครับกำลังทยอยกันมานะครับ อันนี้ก็เป็น น้ำนะครับ นี่ครับก๋วยจั๊บนะครับ โรงทานครับจากร้านสมบัติวัสดุก่อสร้างนะครับ เจ้าของมาเองครับ <laughs> ตักเองมาเองนะครับ ก็ชิมแล้วอร่อยมากครับ ลูกหลอด แกะหลอดเลย นี่ สายบุญ เดี๋ยวช่วยอ่ะช่วยแก้วหนึ่งก่อน <laughs> เดี๋ยวละลาย <laughs> ครับ ตอนนี้ก็รอ รับขบวนแห่กฐินนะครับ ตอนนี้อยู่ที่กลางหมู่บ้านนะครับกำลังฉลองอยู่ที่กลางหมู่บ้าน
หยิบเอาเลยค่ะหยิบเอาเลย
หยิบเลยคุณพ่อหยิบ
นะครับ
เอาเลยค่ะหยิบเอาเลย
ถุงมา
หยิบเอาเลยค่ะหยิบเอาเลยค่ะ
แข็งแรงอยู่ดีไม่แห้งได้
พ่อทุกคนกันเด้อ
นะ เดี๋ยวเอาไปอย่าง
เอาไป
ผู้เดียว
ให้ย่าเฮาอีเมียเฮาให้ย่าให้ย่า
นั่งบ่มีผมบ่มี
หยิบเลยค่ะ
นะครับนี่ก็คือบรรยากาศนะครับตอนนี้ยังไม่คึกคืนนะครับเพราะว่าขบวนกฐินยังอยู่กลางหมู่บ้านนะครับยังไม่ได้เดินขบวนมานะครับ ก็ ทางโรงทานก็จะมาเก็บเตรียมก่อนนะครับแล้วก็ที่บนโบสถ์ จะเป็นการ ฉันภัตตาหารเช้านะครับให้กับ ทำพิธีกับพระสงฆ์นะครับ ก็เดี๋ยวเสร็จแล้วเมื่อพระสงฆ์
ตากับพ่อละ
รับประทานอาหารเช้าเขาเรียกอะไรนะภัตตาหารเช้ารับภัตตาหารเช้าเสร็จแล้วก็จะ ดำเนินการนะครับแห่กฐินนะครับ เข้ามานะครับเพราะตอนนี้ก็ ขบวนกฐินก็รออยู่ครับคึกคืนมากครับขบวนกฐินผมยังไม่ได้ไปถ่ายนะครับ นี่มาที่โรงทานก่อนเพราะว่าผมมาช่วยโรงทาน ครับ โอเคนะครับ ครับนี่ก็ บรรยากาศโดยรวมนะครับ ของโรงทาน วัดบรมวาสนะครับ เป็นวัดเล็กๆในหมู่บ้านเล็กๆนะครับหมู่บ้านนี้มี50ครัวเรือนนะครับ เป็นหมู่บ้านท้ายเขื่อนนะครับ นี่คือโรงทาน นะครับ ตอนนี้รอขบวนแห่กฐินนะครับ กฐินมาจากประเทศออสเตรเลียนะครับ แต่ว่าเจ้าภาพ กฐินมาไม่ได้นะครับติดกักบริเวณโควิดนะครับเพราะว่าที่ออสเตรเลียเขาโควิดระบาดอยู่นะครับ ก็เลยมาไม่ได้ก็เลยต้องฝากนะครับฝากผู้หลักผู้ใหญ่ของ บ้านเมืองนะครับให้มาช่วย เป็นประธานในการทอดกฐินแทนนะครับ ส่วน เจ้าภาพก็ยังอยู่ที่ ประเทศออสเตรเลียนะครับ มาไม่ได้ครับก็ใช้วิธีวิดีโอคอลนะให้ดู นะครับนี่ครับอะไร ก็ตะไลก็จะเป็นการบริจาคตะไลของชาวบ้านในหมู่บ้านนะครับคือทั้งเครื่องเสียง ชุดแห่ ตะไลนะครับแล้วก็อุปกรณ์ต่างๆของ ที่ทำกฐินวันนี้คือ ได้รับการบริจาคจาก สมาชิกในหมู่บ้านทั้งหมดนะครับ ก็คือ เดี๋ยวเราจะไปดูขบวนแห่กันนะครับ นี่ครับขบวนแห่กำลังจะเข้าวัดมาแล้วนะครับ นำโดยผู้เฒ่าของหมู่บ้านนะครับ มัคคทายกนะครับ
เตรียมปากกาไว้ไหมล่ะ
แล้วก็ผู้เฒ่านะครับ
ปากกาเตรียมไว้เด้อ
<laughs>
เดินหาปากกากันอีกด้วย
อันนี้เป็นพิธีของ หมู่บ้านนะครับ ก่อนที่จะกฐินจะเข้ามาก็ จะต้องมีทีมงานมีผู้ที่ทำความสะอาดคอยเคลียร์พื้นที่นะครับ นำโดยพระประธานนะครับ แล้วก็ตีฆ้องร้องเป่านะครับ ก่อนที่จะเข้าหมู่บ้านนะครับ ด้านหลังก็จะเป็นกฐินองค์รวมนะครับ ของหมู่บ้านแล้วก็ กฐิน ของพี่น้องครับทุกท่านนะครับ ที่เข้ามานะครับ อันนี้ต้องทำพิธีเพื่อที่จะเข้า ประตูวัดนะครับ นี่พ่อผู้ใหญ่กำลังเดินมานะครับ นี่เป็นพิธีทางหมู่บ้านนะครับ จะเป็นพิธีกรรมก่อนที่จะเข้าโบสถ์เข้าประตูวัดนะครับ จะต้องมีการกล่าวนำนะครับ มาครบนะครับ ทั้งผู้ทั้งตาไลนะครับ เป็นการ รวบรวมบริจาคจากสมาชิกในหมู่บ้านนะครับ ทั้งผู้ทั้งตะไลรถแห่แล้วก็รถลากจูงทั้งหมดนะครับ เป็นการกุศลทั้งหมดนะครับ อันนี้ก็จะเป็นไม้ระยกกล่าวนำเพื่อที่จะเข้าประตูวัดนะครับ แล้วก็นำด้วยผ้า กฐินนะครับ แล้วก็หลวงพ่อนะครับ มีการหว่านกำพึกด้วยนะครับ นี่ครับ เสียกงครับ เสียกง
ครับ ครับครับครับ
เสี่ยกงนี่ตัวหลักในการทำพิธีของวัดนะครับ ตลอดนะครับ ทุกปีนะครับ ตลอดนะครับ ช่วยเหลืออย่างเต็มที่ครับ เสี่ยกงครับ
แก้รถเกี่ยวแต่แก้รถไถ
เท่าแก่รถเกี่ยวรถไถครับ
แก้ลูกสีไง ว่าตามแต่แก้
คนที่เกี่ยวข้าวให้ผมรอบที่แล้วนะครับ ที่ถ่ายกันวันก่อนนะครับ
ก็ตามแต่แก้มาเนี่ย แก้ลูกสีว่า
<laughs> ตอนนี้ก็เปิดกิจการใหม่นะครับกิจการโรงสีข้าว <laughs> เตรียมนะครับกฐินใหญ่กำลังจะเข้าแล้วตอนนี้เขาเข้าพิธีแห่ก่อนนะครับ แห่รอบโบสถ์นะครับ นี่รถแห่ครับ จัดเต็มนะครับ งานนี้รถใหญ่ไม่ต้องเลยครับกระบะคันเดียวเอาอยู่เลยนะครับ เสียงเพลงนะครับ ลั่นทุ่งครับลั่นทุ่งครับ เด็กๆก็สนุกสนานนะครับ นั่งรถนะครับ นี่รถไถใหญ่นะครับ รถมันใหญ่ครับ ก็เลยต้อง จอดไว้หน้าโบสถ์นะครับ แล้วก็ให้คนที่ เดินขบวนกฐินเดินวนเอานะครับ รถใหญ่มากนะครับ อันนี้เป็นข้าวของทั้งหมดนะครับ นี่ครับ รถคันเดียวเอาอยู่เลยครับ เครื่องเสียง ตั้งแต่เมื่อคืนนะครับ เมื่อคืนก็ร้องคาราโอเกะ เฝ้ากฐินกันนะครับ ทั้งคืนครับ ไม่ได้นอนกันเลยนะครับ นี่ครับ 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 ของเสี่ยกงนะครับ <laughs> เจ๊เสี่ยกงนะครับ นะครับ นี่เรา <laughs> เป็นสนุกสนานนะครับ สนุกสนาน สนุกสนานนะครับ กฐินรวมนะครับกฐินรวม นี่ก็จะเป็น ของที่ ชาวบ้านบริจาคมาช่วยงานนะครับ มาช่วยงานกฐินนะครับก็ จะอยู่ในรถอีกคันนะครับ นี่ครับรถคันนี้ก็เป็นรถของเสี่ยกงรถไถเหมือนกันนะครับ จัดเต็มครับเสี่ยกง งานบุญนี่ไม่เคยขาดนะครับ ช่วยเต็มที่ครับ นี่ครับเต็มคันรถเลยนะครับ นี่ครับ นี่เสี่ยโบ้นะครับเสี่ยโบ้รถเกี่ยวข้าวอีกรายหนึ่งนะครับ ของหมู่บ้านนะครับหมู่บ้านจะมีรถเกี่ยวข้าวอยู่3คันนะครับ เป็นของเสี่ยโบ้2คันนะครับแล้วก็ของเสี่ยกง1คันนะครับ เสี่ยกงเขามีรถไถด้วยนะครับเสี่ยโบ้เขาจะไม่มีรถไถเขาจะเกี่ยวข้าวอย่างเดียวนะครับ เดี๋ยว นี่ครับ หมอลำครับหมอลำเมื่อคืน <laughs> ทั้งคืนครับร้องเพลงทั้งคืนเลยครับ เฝ้ากฐินครับตัวหาย ก็มีทั้ง สมาชิกในหมู่บ้านนะครับเป็นกฐินของสมาชิกในหมู่บ้านแล้วก็ หมู่บ้านใกล้เคียงนะครับหมู่บ้านพี่หมู่บ้านน้องนะครับแล้วก็มีกฐินทางต่างจังหวัดมาด้วยนะครับมีทางชุมแพนะครับอำเภอเมือง นะครับแล้วก็อุดรนะครับหนองบัวลำพูก็มานะครับก็คือญาติๆกันนี่แหละครับ พอได้ทราบข่าวก็จัดเตรียมกันนะครับจัดเตรียมมา เพื่อมางานนี้โดยเฉพาะนะครับ กำลังเดินเข้า สู่ โบสถ์นะครับเพื่อทำพิธีทางศาสนาต่อนะครับ นี่ครับนี่ครับนี่ อีทโอ Channel ครับอีทโอ Channel <laughs> มาด้วยนะครับอีทโอ Channel
พระสงฆ์กฐิน ได้เดินทางมาหอดทาง
นี่นะครับเดี๋ยวผมช่วยยกก่อนนะครับ ครับ มหากฐินครับยกมาแล้วครับ
เมื่อที่
มหากฐินพร้อมเครื่องบริวารนะครับ
ถวายพร้อมกันแล้วก็ส่วนของพี่น้องสายบุญที่ร่วมกับเจ้าภาพเพิ่น
ช่วยกันยกเกือบ 20 คนนะครับ หนักมากครับ
นะครับ
แล้ว
แต่แยกนะครับแต่ละครัวเรือนนะครับแต่ละต้นนะครับเนี่ยรวมสุดยอดต้องได้ประชาสัมพันธ์
แยกชิ้นไม่ได้นะครับเขาห้ามแยกชิ้นนะครับต้องยกขึ้นมาทั้งโต๊ะนะครับ ยกขึ้นมาทั้งตัวนะครับยกเข้านะครับ
ของเจ้าภาพเพิ่นก็ต่างหากนะครับของกฐินของเจ้าภาพเพิ่น
จากตรงนี้นะครับ ยกมาจากตรงนี้นะครับเวียนเข้านี่ครับ
ครับมื้อนี้ก็
หมุนนะครับแล้วก็มานี่นะครับแล้วก็มานี่นะครับแล้วก็เข้านี่ครับ
ได้ ตัวแทนนะครับมานะครับของ
ครับเสร็จแล้วนะครับ ก็
พร้อมกับไวยากรณ์วัดนะครับหรือพอสถิตชนะบุญ
อ้อเลือดครับ ได้เลือดเลย นะครับได้เลือดเลย
นี่คือ
นะครับ
ไวยากรณ์ไม่เยี่ยมนะครับ
ลืมครับทำงานจนลืม
แตกต่างจากปกรถมาเลยนะครับ
ดูแลตัวเอง นะครับก็ไม่เป็นไรครับ เป็นบุญนะครับ
ครับสะท้อนกับ ดำเนินการนะครับ ทางภาพยนตร์นะครับคนกา
นี่
เราไป จากกันว่าถึงทางหลักนะครับ
อันนี้ครับอีทโอ Channel นะครับเปิดตัวใหม่นะครับอีทโอ Channel
ถามมันเขาบ่ถามถามให้อยู่
เสียกงเล่นการละเล่นอีกแล้วครับ เขาเรียกอะไรนะโคมลอย
โคมลอย
โคมลอยแต่ตอนนี้ยังไม่ลอยต้องรอสักแป๊บหนึ่ง
ถ้าเห็นสมควรแล้ว ใส่
นี่ครับ
จงให้
ของเล่น
สัญญา
เมื่อก่อนมีแต่ภาคเหนือเนาะ
เออ
ที่เล่นเดี๋ยวนี้เล่นกันทั่วประเทศเลย
ออกพรรษา
ใช่
ลอยกระทงนะ
ลอยกันเป็นพันๆโคมเลย นี่ครับเสียกง
กล้องแม่โยม
มีฮา เอาฮาไม่มีใครอยู่ตีฆ้อง อยู่กันในโบสถ์หมดเลย ลืมเคลียร์หน้าที่กัน
ครับทางเจ้าภาพนะครับเจ้าภาพก็ได้ถวาย กฐินนะครับ
พระก็ตีเองไม่ได้พระทำพิธีอยู่
พระอาจารย์
พระก็ลุกมาเลย
พระลุกไม่ได้
ลุกมาเลย
โยมก็อยู่แต่ในโบสถ์ทั้งวันเลย
ครับสำหรับพี่น้องนะครับต้นพระป้าหรือว่าต้นกฐินน้องต้นเงินน้องมาถวายพระอาจารย์แล้วเอา
มันลอยเองใช่ไหมเอ้ยมันเริ่มลอยแล้วนี่
ติดลมไปสิ
อากาศหนาวด้วย
ตีกลองไปตีกลองมาเนี่ย ครบแล้วตีกลองตัว
ครับ เอามายกมาเทนมาถวายครับ
เออ
กลองพูดนะเนาะ
กับเป็นรับนะครับแล้วก็คณะกรร
ใช่กันเถอะ
<laughs> ลมมันตีไปฝั่งนี้นะ
มการ จากยอดนะครับยอดของพี่น้องนะครับ ยอดของพี่น้องนะครับ
เออ นี่ครับ
ของส่วนของพี่น้องสายบุญ
เออเนี่ยตรงเนี้ยตรงเนี้ยตรงซ้ายเนี่ย
นะครับต่างหาก
ตีกลองตึ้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 งว่า
ของส่วน ของคณะเจ้าภาพกฐินต่างหาก
ไปตรงนั้น
<laughs> คนตีฆ้องตีกลองมา
ครับตรงนี้พี่น้องสายบุญนะครับนี่แหละก็มาทั้งคณะกรรมการ
เล่ นโคมกันอยู่ คนตีฆ้องตีกลองมาเล่น
ทั้งพอไป ส่วนนะครับเป็นส่งซองมานะครับได้ยอด
คนตีฆ้องตีกลองมาเล่นโคมลอยกันอยู่
นับแล้วก็แจ้งทางท่านที่พอนะครับผู้คน
ผมขึ้นกับ
ดูแลฝ่ายการเงิน
กลองลั่นไล่ไปตัว ไปดีตัวละ
<laughs> มาแล้ว จะมาจะลอยแล้ว
ตีกลองตึ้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 ง
ถือ ไว้ก่อนถือไว้ก่อนโอ้
เอา
ร้อนเอาเรื่องนะเนี่ย
มาเขียนเอาเขียนเรากลับมาแล้ว เอากลับมานับยอดนะครับเราก็ได้แจ้งยอด
ผมก็ไม่เคยเล่นนะครับก็เพิ่งเห็นเขาเล่นวันนี้แหละครับ
ให้คณะกรรมการ ครับผม นับแล้วจะแจ้งทางกรรมการนั้นพอนะครับท่านพอ
ผมก็เห็นเขาเล่นวันนี้เลย
พอก็ลงของสายบุญเขานะครับฝากทางคณะกรรมการการเงิน
<laughs> ไป พี่ยันก็ไปตีกลองนะครับเพื่อที่จะปล่อยโคมนะครับ เอาครับเอากับเขาด้วย
เขียนไม่เขียนผู้เขียน
เอาไปแล้วครับ
เขียนหน่อยต่างหากนะครับ อันนี้ทางซอยกัน ท่านผอนะครับ แล้วก็ วิทยากรวัดนะครับพอสถิตก็ได้ดูแลการเงินนะครับ
เอาครับ
พี่น้องนับยอดได้ยอดก็
เอาฮานะครับเอาสนุกครับ
รวมที่สองก็มาเอานะครับ
สนุกกันครับ
รวมที่สองก็เอานะครับ
นะครับผม
บริการบริวารใน
อันนี้ก็ เริ่มนับกองกฐินนะครับ
กองกฐินเขานะครับพี่น้องท่านใดที่
เริ่มนับกองกฐินนะครับของใคร ของใครก็ของมันนะครับนับกองกฐินกัน
มีความประสงค์นะครับว่าจะเป็นทั้ง
นะครับ
เทียบที่ที่รู้สึกว่าทั้งเจ้าภาพท่านนี้
แล้วจะ
บูชาอะไรนะ
ได้รู้ยอดนะครับก็เดี๋ยวผมต้องไปช่วยนับยอดสุดท้ายนะครับ ผมกับวิดีโอ Channel นะครับเดี๋ยวจะไปช่วยนับ
โอ้ปากไม่ตก
ยอดทั้งหมดนะครับ วันนี้ก็
ผู้ใดน้อผู้ที่
น่าจะครึ่งวันก็น่าเสร็จครับเพราะว่าปีที่แล้วก็ช่วยนับกันประมาณครึ่งวัน
ถูกสู้ ครับตัวแทนที่พอนะครับ
เสร็จนะครับ
ผู้ที่มาบอกมากล่าวเรื่อง
ตอนนี้ก็เริ่ม
บูชา
นับนะครับ ก็ต้องช่วยกันนะครับ
สิ่งที่เป็นมงคลในองค์มหากฐิน
ต้องช่วยกันนับ
มอบให้ท่าน
เพราะว่าถ้าไม่ช่วยนับ จะไม่แล้วเสร็จนะครับ
ที่ผู้ซอยคนนะครับคนกับกองเตสัญชาตินะครับ
เพราะมันเยอะนะครับ เดี๋ยวผมก็ต้องไปนั่ง
เป็นที่ก็ที่เก้าที่เกิดที่ต้องก็ผมร่วมครับ
ประจำที่นะครับเตรียมนับ ยอด
ขอ ขอ
นะครับ
กับที่ผู้ซอยนะครับ
ของใครของมันนะครับต่างคนต่างนับเดี๋ยวก็มารวมกันอีกทีนึง นะครับ นะครับ
ครับกราบสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องนะครับ ทางคนตั้ง นะครับทางตำบลหวนนะครับบ้านก็คิดกัน นะครับวันนี้นะครับเป็นกฐินสามัคคี
โอเคครับเดี๋ยวผมขอนั่งประจำที่เพื่อ
ครับจากหลายหมู่บ้านหลายอำเภอ
สรุปยอดกฐินนะครับ
นะครับหลายตำบลนะครับที่จะได้บุญกฐิน ข้าพเจ้าได้ไปใช้บาตรร่วมนะครับ ครับนะครับ นะครับบุญกฐิน นะครับทั้งวัดบรมวาสคุณตั้ง อยู่ทางออสเตรเลียนะครับ
ครับก็ นับมาประมาณ 1 ชั่วโมงกว่านะครับ
เพิ่นก็ว่าที่เฝ้ามายามอยู่ดอกเรื่อง
ยอดตอนนี้ก็
มันมา เป็น
120,000 กว่าบาทแล้วนะครับ
สายบุญนะครับ
ก็ยังมีการต่อยอดกันเรื่อยๆ
พระเจ้าโอกาสดีๆที่พาไปแสดงบุญประเทศอินเดียท่านโอ้
นะครับ ตอนนี้ผมก็ยังนั่งประจำที่เพื่อ
ผมก็เห็นแต่ในหนังกันแล้วอินเดียก็ได้แล้วก็เพิ่นถามว่าเคยไปประเทศอินเดียบ่ท่าน
นับ นะครับ จนกว่าจะเสร็จนะครับ
เจ้าภาพ
หน้าที่นี้
เมียนาลีล่ะคุณนาลีอินแจงโอ้ยผมก็เห็นแต่ในหนังล่ะ
นะครับ
ครับคนที่มาบ่โดนหรอกเพิ่นมาเพิ่นสิพยายามพี่น้องบ้านกุดกั้งอยู่
ก็มี โรงงานน้ำดื่มบ้านสวนนะครับมาช่วยนับแล้วก็
นะครับ ผมว่า ด้วยความยินดีครับมาเลยครับ
ฝั่งซ้ายจะเป็นอีโด Channel นะครับ มาช่วยจดบัญชีนะครับ
แม่นมาผมก็สิพยายามอยู่ ครับกราบขอบคุณหลายๆนะครับท่านอบต.
ใกล้เสร็จแล้วครับ
ตำบลดงลาน เพิ่นร้องเพลงย้อนยุคไปเพิ่นเนี่ยนะครับตัว